ริ่มกันก่อน เกมเริ่มดู 90 นาทีของจ่าฝูงกับรองจ่าฝูง ตอนแรกนี่นึกว่าคุกกี้สุสีพอเก็บในทุกเกมของทุ่มมาบอลลงพื้นเอ็ด เตินกับทางมาเซโลให้คลองมาได้แล้วเปิดมาที่จุดนัดพอยกับทางเจลาดี้ 1-0 ที่ทุกคนขึ้นนำเลยครับโอ้โหจังหวะนี้
โอ้เฉียบขาดจริงๆนะครับการยิงลูกนี้ นี่ ไม่ฟาวล์นะครับการเบียดกันตรงนี้
มาเซโลเสียท่าแล้วครับ
ใช่ครับ
ตักย้อนไม่ซ้าย บอลซ้าย หักข้อมาที่เสาได้เปลี่ยนทาง <laughs> เปลี่ยนไม่หนักพอครับเจ้านี้ ของทางมมุดเอ็ดของมูเซนครับขออภัยได้แล้วทีนี้เจลาดี้แทงมามูเซนหนาครับมูเซนได้หลุดเดียวแล้วก็ยิงลูกนี้น้ำหนักได้ครับ 2-0 ที่ทรูแบงค็อกทิ้งห่างออกไป
โอ้โหความเฉียบขาดนี่อยู่กับฝั่ง True Bangkok นะครับเกมจนถึงตรงนี้ครับ ไม่ล้ำแบบเหลือๆอยู่แล้วนะครับแล้วออกมานี่เอเทริช
ที่ปฏิวัติล่ะครับ ปฏิวัติข้ามมาตรงนี้ที่ทอนดักได้ครับดักให้สุพนัทสุนัขข้างในมี แต่หลบได้แล้วทางขวาหักข้อหลอกคอลูกนี้ว่าหักเยอะไปหน่อยครับโอ้โห สินเห็นได้เปรียบ ให้คูเล่นมาที่ธีรทรนะครับธีรทรทางซ้ายขยับทางซ้ายขยับน้ำหนักมาสลักตั้งแล้วก็เอาแล้วครับสุภชัย ถือว่าตีไข่แตกได้ 1-2 ไล่มาของทางบุรีรัมย์
ธีรทรวางมาโอ้โหแล้วศศลักษณ์สอดมาพอดีพอดีครับ
ไปติดคิมิยอกแล้วเข้าเหลี่ยมของสุภชัยไหลต่อบัวอาเคียเกี่ยวส้นมาให้กับทางฝั่งของสุพนัทน่าจะล้ำหน้าแล้วครับ เนี่ยครับยืนโด่งอยู่กองของสุพนัทยังตีเสมอไม่ได้แล้วครับ
บัวเคลียร์ดึงจังหวะแล้วโอ้โหไขว่ตรงนี้นี่ชัดเจนครับ
หาตัวขยับแล้วครับชิงกันกับทางศศลักษณ์ไม่คืนเปิดมาติด ฉลับมาแล้วมาเข้าเหลี่ยมของคูเติมมาใหม่เติมมาสุภชัยลูกนี้โดนคานแล้วแถว2เป็นตัวก้าวเก็บได้จะสวนของขึ้นไปคอก ยังมูเส้นสวนไม่ได้แล้ว ไม่ฟาวด้วยครับซัดของศศลักษณ์ไม่เข้ากรอบพยายามจะเร่งแต่ยังตีเสมอไม่ได้ศศลักษณ์ไหลคืนธีรทรได้ธีรทรมอง เปิดโค้งมาเสาแรกเลยแล้วบอลฉลับของพิรพัฒน์เข้าเหลี่ยมของนฤบดินนะครับนฤบดินคลองมันได้เปิดมาให้กับบิโซลี่ ไปฉลับบล็อกซะก่อนครับแค่เตะมุม ธีรทร เหลือตัวนอกครับได้โขกของบิโซลี่แล้วก็ตีเสมอได้ครับโอ้โหบิโซลี่ 2-2 ที่บุรีรัมย์กลับคืนสู่เกม
โอ้โหเอาจนได้จริงๆนะครับ ขึ้นโหม่งลูกนี้แบบไม่มีใครขึ้นเบียดเลย
เบียเทพใหม่ มาถึงอาหารครับอาหารเล็งรอมูเซนเติมลูกนี้ทันครับมูเซนทันตวัดมาให้ที่เสาแรกทิติพันธ์ออกมาที่นิติพงษ์เสลานนท์โอ้โห 3-2 ที่ทูแบงคอกขึ้นนำอีกครั้งแล้วครับ
โอ้โห ต้องชมมูเซนด้วยนะครับที่ speed มาลูกนี้แล้วหักหนีมาได้ครับแล้ว ความใจเย็นนะครับของธิติพันธ์ครับในการ
ชนดะเลยครับ แล้วก็จบเกมเป็นว่าทูแบงคอกทำได้แล้วครับ
โอ้โหในเกมที่มีประตูดราม่าช่วงท้ายเนี่ยครับนิติพงษ์เสลานนท์ครับ